ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับ วันนี้ผมไก่โต้งก็ขึ้นมาอยู่ทางภาคเหนือครับ ของประเทศไทยครับ จังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงของครับ พามาดูพี่รองครับ ไวไฟจอมพลังนี่หลายคนก็เรียกร้องกันมาครับ อยากดูครับ วันนี้พามาดูครับ ไวไฟจอมพลัง X-Series ของคุณกิตติพลผัดอื่นนะครับ เจ้าไวไฟจอมพลังนี่ก็เป็นพี่รองนะครับ <laughs> ดูท่าจ้าตัวนี้นะครับใส่เครื่องยนต์ cummins มาด้วยนะครับสำหรับไวไฟจอมพลัง สองร้อยห้า แรงม้านะครับ สองร้อยห้า แรงม้านะครับ ก็ราคาเริ่มต้นเจ้าตัวนี้นี่ก็ สองจุดสี่ ล้านนะครับเดี๋ยวกดไปโดนโอเคบรรยากาศสวยๆครับฝนหลังฝนตกไปได้ก็เป็นยังไงบ้างครับ แต่ละภูมิภาคที่อยู่กันนะครับ ฝนตกกันบ้างไหมนะครับ ทางเหนือนี่ก็ตกตกหยุดหยุดอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฟ้าเปิดนะครับ ก็ลงลุยกันเลยครับ นี่ครับไวไฟจอมพลังครับทำงานได้ไม่แพ้พี่ใหญ่นะครับ เจ้าช้างไวไฟเลยนะครับ คุณประวิทย์ครับ สวัสดีนะครับนี่เป็น Wi-Fi X Series ครับ คุณณัฐศักดิ์สวัสดีนะครับ นันทวัฒน์สวัสดีนะครับก็มาแล้ววันนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เล่นเกมกันหน่อยนึงอ่า ให้เล่นเกมกันหน่อยนึงนะนะครับ กดไลค์กดแชร์ก่อน กดไลค์กดแชร์ก่อน แล้วเปิดเป็นสาธารณะนะครับ คุณณัฐศักดิ์ผมอยู่ภาคเหนือครับ อยู่เชียงใหม่อ๋อเล่นรถเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ คุณณัฐศักดิ์นะครับ นี่ครับสภาพอย่างที่เห็นครับ จวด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 นะครับ สเปคของ Wi-Fi จอมพลังนะครับ ก็ดูได้จากคอมเมนต์นะครับ ที่ <laughs> เอ่อทองไวไฟลืมลืมใช้โปรไฟล์ เจ้าช้างนะครับ ใช้เพจใช้เพจปักนะครับ เรารุ้นเกมอยู่นะครับโอเค โอเคก็ตอนนี้นะครับ ก็จะบอกว่า รีบตัดสินใจนะครับรีบตัดสินใจ อยากจะดูตัวไหนเป็นเจ้าของตัวไหนนะตอนนี้ที่สาขานะครับ ทั้งหมดเจ็ดสาขานะมีรถ X-Series จอดให้ดูอยู่นะครับ แล้วก็ตัดสินใจได้เลยซึ่งไก่โต้งขึ้นมาเนี่ยก็นาปังเนี่ยเนาะ นะครับเป็นคำถามแล้วกัน เป็นคำถามแล้วกัน ช่วงเอาแค่นี้ครับเอาจากศูนย์พานเนาะ จากศูนย์พานมาเนี่ยมาจนถึงเชียงของเนี่ย ศูนย์พานมาจนถึงเชียงของเนี่ยครับ ให้ทายนะครับว่า ผม เจอรถในตระกูลเจ้าช้างไวไฟ ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่ด้วยตาเปล่าจากถนนทางเนี่ย นะครับกี่คัน นะครับแฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟแล้วตามด้วยตัวเลข จำนวนคันที่ทายนะว่าผมเจอทั้งหมดกี่คันเดี๋ยวจะเฉลยท้ายไลฟ์นะครับตอบถูก ตอบถูกนะครับ ให้สามรางวัลนะสามท่านนะครับ เอาตอบทีเดียวนะอย่าตอบเรียงนะครับอ่าอย่าตอบไม่ต้องตอบเรียงครับเออเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองงี้ไม่เอานะเอาเอาให้ทาย ทายคนละคนละให้คนละสาม สามทายแล้วกันอ้าว แฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟนะครับแล้วก็ทายมาว่าผม เจอ รถเกี่ยวในตระกูลเจ้าช้างไวไฟทั้งหมดกี่คันเนี่ยมาเชียงของเนี่ยจากพานเนี่ย ที่กำลังลงเกี่ยวที่กำลังจะเตรียมเกี่ยวอยู่เนี่ยนะครับแฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟ นะครับแล้วตามด้วยตัวเลขครับ กี่คันนะให้ทายคนละสามพอแล้วนะครับไม่ต้องทายเยอะ นะครับ ให้สามท่านนะครับเดี๋ยวผมเฉลยท้ายไลฟ์เนี่ยสวัสดีทั้งสามร้อยกว่าท่านแล้วนะครับไวไฟจอมพลังครับจวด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 ครับบางคนยังอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเจ้าตัว พี่รองของเรานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ล้าน นะครับสนใจติดต่อสอบถามกันมาที่ให้ไว้ด้านบนนะครับใกล้สาขาไหนติดต่อสาขานั้น นะครับ มีออปชั่นเครื่องยนต์ Cummins ให้เลือกด้วย อ่านี่ครับโอเคครับแฮชแท็กไอ้ทายได้ครับคนละสามทายนะอ่าทายเยอะกว่านั้นถือว่าหมอใครกดแชร์ด้วยนะปุ่มแชร์เปิดเป็นสาธารณะอยู่มุมซ้ายล่างนะของโทรศัพท์นะครับ อ่า นะครับคิดว่าจากแค่อำเภอพานเนี่ยมาเชียงของเนี่ยอ่าไก่โต้งเห็นแต่จริงๆน่าน่าจะเยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่ามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าไงอาจจะอยู่หลบจากทางหลักหรือต้นไม้บังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมนับไว้เนี่ย กี่คัน นะครับ ที่กำลังลงเออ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  นะครับ สำหรับเจ้าช้างไวไฟนะครับในตระกูลเจ้าช้าง Wi-Fi X-Series เนี่ยมีทั้งหมดสี่รุ่นนะอธิบายกันไว้ก่อนเลยรุ่นใหญ่สุดคือเจ้าช้าง Wi-Fi และที่เห็นอยู่เนี่ยกำลังดูอยู่เนี่ยเป็นตัวรองครับ ไวไฟจอมพลังนะครับไวไฟจอมพลัง นี่เลยตัวรองพี่รองครับชายกลางว่างั้นเถอะ เนาะ แล้วก็ ช้างน้อยเจ้าพลังแล้วก็ตัวเล็กครับช้างน้อยเทอร์โบ นะครับตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ มีใส่เครื่องยนต์ Cummins เครื่องยนต์ใหม่สองร้อยห้าแรงม้านะครับเป็นเครื่องชักยาวนะ ถ้าบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแรงม้ามันทำไมไม่ เยอะสักสองร้อยได้เนี่ย ประมาณแรงม้าอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบนะครับแถวนั้นถ้าเทียบกับเครื่องเครื่องชัก ชักสั้นนะนะเครื่อง high speed ทั่วไปนะครับอันนี้เป็นชักยาวครับ คือจะเน้นเน้นที่แรงบิดเยอะครับนี่นี่ดูการทำงานครับอันนี้เป็นนาลมด้วยนะเป็นนาลมด้วย นะครับ เนาะพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับก็รถของคุณกิติพลนะกิติพลนี่ เดิมอยู่ชลบุรีครับเป็นพ่อค้าครับขายของอยู่ชลบุรีตอนนี้กลับบ้านมาทำนาแล้วก็ดูรถเกี่ยวข้าวอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับจวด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 นี่ครับถ่ายกันมาเรื่อยๆครับอ่าแฮชแท็กด้วยนะครับอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะ อ่าอย่าลืมแฮชแท็กเจ้าช้างไวไฟแล้วตามด้วยจำนวนคันนะครับให้ทายกันเนาะ ให้ทายกันนะครับให้สามท่านที่ทายถูกนะให้ทายได้คนละสามครั้งนะครับสำหรับท่านที่ดูอยู่อยากร่วมสนุกด้วยนะ แค่กดแชร์ไปแล้วเปิดเป็นสาธารณะให้เราแล้วก็ หนึ่งแชร์แค่นั้นเองครับแล้วก็ถ่ายมาครับ นี่นี่แล้วมีไก่ชนด้วยนะมีฟาร์มไก่ เพจของพี่อยู่นะครับ <laughs> นะครับ อ่าภาพอาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับตามวันนี้ครึ้มครึ้มฝนแล้วก็ตรงนี้ นะบรรยากาศก็ดีๆกัน จวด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  อ๋อนี่กดอัดไปนะ โอเค อะไรอัดได้บ้าง นี่ครับการทำงานของ Wi-Fi จอมพลังครับ คือหลายๆท่านสงสัยอยู่นะครับว่าเอ๊ะเขาจะทำงานได้คล่องเหมือนกับเจ้าช้างไหมผมบอกได้เลย ระยะสัก ร้อยเมตรเนี่ยนะผมบอกเลยดูดูยากครับว่าเป็น Wi-Fi หรือเจ้าช้างนะ นะครับหน้าตาแบบใกล้เคียงกันมาก นะครับ คุณรถถังเอาโอ้คุณไก่โต้โอเคนะครับคุณสุบิน นะครับเมื่อไหร่จะตามขึ้นมาครับ <laughs> งานการคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกครับ สำหรับเจ้า Wi-Fi ผู้ที่ต้องการชมรถ เจ้าช้าง Wi-Fi X-Series นะ ตอนนี้นะครับที่เกษตรพัฒนาเชียงรายนะที่อำเภอพานเนี่ย มีเจ้าช้าง Wi-Fi X-Series Wi-Fi จอมพลัง X-Series นะครับ ช้างน้อยเจ้าพลัง นะครับมีโชว์อยู่นะมีโชว์อยู่ใครอยากดูนะครับโชคชัยก็มี X Series นะครับ อ่าประทาย ก็มีนะครับโชคชัยประทายมี X Series นะครับคือ X Series เนี่ยมีทุก มีมีทุกที่เลยนะมีทุกที่เลยใครอยากดู X Series กับ เจ้าช้าง Wi-Fi เนี่ยไปได้ทุกศูนย์ทุกสาขาเลยนะครับส่วนเจ้า Wi-Fi เนี่ยใครอยากดูตอนนี้นะครับทางภาคเหนือเนี่ยที่เชียงรายอำเภอพานเนี่ยมีนะครับศูนย์ตรงนี้ นะครับ สำหรับศูนย์ใหม่นะ ศูนย์ใหม่ก็ อยู่ ลงไปทางใต้นิดนึงนะครับลงไปทางใต้นิดนึงอยู่ทางด้านขวามือ นะครับ
ถึงสิบโล
เก้าถึงสิบ กิโลนะครับออกมาจากตัวห้าแยกพานตรงนั้นนะครับ อยู่ขวามือ นะครับมันจะมีอบตอะไรวิเนี่ยนะ นั่นอีกทีนะครับเพราะว่าศูนย์พานเราขยายใหญ่ขึ้น นะครับ เพื่อรองรับพี่น้องทางภาคเหนือนะครับ อืม มาถึงแล้วอย่าลืมเล่นเกมนะครับกดไลค์กดแชร์และทายจำนวนรถที่ไก่โต้งเจอ เจ้าช้างนะครับตระกูลเจ้าช้างทั้งหมดเนี่ยไม่ว่ารถเก่ารถใหม่เนี่ยที่เจอเห็นกำลัง เดินทางกำลังจะลงเกี่ยวกำลังอะไรท้ายไลฟ์สดนี้นะครับชิงรางวัลกัน แถวเชียงใหม่ได้มาบ้างไหมครับอ่า เดี๋ยวถ้ามีรถ ไปเกี่ยวอะไรแถวนั้นก็น่าจะไปนะครับ <laughs> อย่างไรส่งข่าวกันบ้างนะครับคุณณัฐศักดิ์นะครับถ้าเจอมี ถ้ามีลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปเช็คคิวก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เชียงรายบอกได้เลยว่า เพียบครับเพียบ <laughs> นะครับก็คงอยู่กันตรงนี้นะครับติดตามกันตรงนี้นะทุกวันนะครับ พรุ่งนี้จะพาไปดูรุ่นไหนนะครับอย่างไรอะไรอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันดูต่อ นะครับสำหรับวันนี้ดู Wi-Fi จอมพลัง X Series ครับ อัปเกรดในระบบ X System นะครับ X Series System เนี่ย ทั้งเครื่องยนต์ทั้งระบบส่งกำลัง ทั้งช่วงล่างนะครับระบบ เก็บเกี่ยวนะครับหัวเรียวคันชักใบมีดนะครับตู้นวดนะครับ อัปเกรดเป็น X Series นะครับ ตัวนี้ คุ้มค่าครับคุ้มค่าเป็นชายรองนี่สำหรับ อ่า ผู้ที่เลือกตามความเหมาะสมของการลงทุนนะครับได้ น้อยกว่าตัวใหญ่ มากมายนะครับ ใกล้เคียงกันแหละใกล้เคียงกับเจ้าช้างไวไฟเลย นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็คุยกับทางเจ้าของรถนะครับคุณฉลาดนะครับก็เดิมแกเป็นนายหน้าเป็นคุณพี่ของคุณกิตติพลนะครับบอกว่า ผมเป็นนายหน้าอยู่ก็ตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็น ช่วยน้องเนาะแล้วก็เนี่ยหางานหาอะไรให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนาปีแกบอกว่ามันไม่ทันหรอกคันเดียวซึ่งอาจจะต้องมีเพิ่มกันบ้างแล้วแหละนะครับ หรืออาจจะดึงรถในตระกูลเจ้าช้างมาช่วยกันประมาณนั้น นะครับ เครื่องรุ่นนี้มีเทอร์โบนะครับคุณ กทาวุฒินะครับมีเทอร์โบครับสองร้อยห้าแรงเทอร์โบยาวนะครับเป็นเครื่องชักยาวให้แรงบิดสูงที่รอบต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนแรงม้าถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสองร้อยห้าแรงม้าเนี่ยทางเราทดสอบทดลองกันมาแล้วว่าเพียงพอเหลือแล้วก็เรา อ่า คือที่ผมเคยสอบถามกับทางด้านอาจารย์วันชัยนะครับจากเครื่องยนต์ cummins น่ะแกก็บอกว่าอย่างนี้ครับการที่จะได้แรงม้าสูงสุดอย่างเช่นแบบเครื่องยนต์สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบแรงเนี่ย เครื่องยนต์จะมีรอบถึงแรงม้าขนาดนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้รอบสูงขนาดนั้นในการเกี่ยวข้าวเนาะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับแรงม้ายังไงก็ไม่ถึงแม็กซิมัมแรงม้าหรอกแต่ว่าที่สำคัญคือ เราต้องได้ แรงบิดที่สูงนะครับเดี๋ยวไก่ต้งขออนุญาตเปลี่ยนแบตต่อยาวๆนะครับภาพสัญญาณภาพอาจจะ ค้างไปแป๊บหนึ่ง นะครับ คือ อ่ะคุยกันต่อเรื่องแรงม้าพอดีบังคับโดนลง <laughs> นะ จำนวนรอบเครื่องเนี่ยในการเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะครับซึ่ง อ่ารอบขนาดเนี้ยอย่างไรเครื่องรถยนต์อะไรก็ไม่สามารถให้แรงม้าสูงสุดได้อยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือตัวเครื่องยนต์ cummins เนี่ยที่รอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบเนี่ยให้แรงบิดสูงสุดแล้วนี่คือประเด็นสำคัญในการ ต้นกำลังของ รถเกี่ยวข้าวครับ นี่นี่นี่อันนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องยนต์ บอกมาให้ทราบนะครับผมก็มีหน้าที่ บอกต่อนะครับ ส่งข้อมูลการสื่อสารกันดีๆกันตรงนี้ครับ นี่ดูสภาพนะครับก็เป็นลมเลนกันอย่างนี้ครับ ก็กำลังจะปล่อยข้าวแล้วนะครับถังเก็บข้าวก็จุเท่ากับเจ้าช้างไวไฟนะครับ สองจุดห้า ตัน น้องมาถึงแล้วนะครับที่ทุกท่านกำลังชมอยู่นะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะรถเกี่ยวข้าวไวไฟจอมพลังในตระกูลจ้าวช้างไวไฟ X-Series นะครับสนใจอย่างไรติดต่อกันมาครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ถึง เก้า หรือ ไลน์ แอดก็ได้นะครับแอดจ้าวช้างแอดนะครับพิมพ์ at sign แล้วก็ J นะ ไม่ต้องกลัวครับเรื่องจ้าวช้างไวไฟเนี่ยเราอยู่กันมากว่า สี่สิบเจ็ด ปีช่องทางการติดต่อมีตลอดนะครับช่างบริการมี มีเจ็ดวันนะครับบางบาง <laughs> ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไม่ใช่เซเว่น <laughs> คือทั้งเจ็ดวันเนี่ยทุกการเกี่ยวข้าวเนี่ยเราเราจะไม่หยุดนะครับ จะดูแลกันตลอดช่างบริการมีครับติดต่อได้สะดวกนะครับรถขายแล้วไม่ได้ขายทิ้งขายขว้างทั้งยังมีศูนย์รองรับให้บริการกันอยู่ตรงนี้ครับ ทั้งทั่วทุกภูมิภาคในการเก็บเกี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออำเภอพานสุโขทัยนะครับ นครสวรรค์นะครับแม่สอดตากแล้วก็อำเภอประทายอำเภอโชคชัยนครราชสีมา นะครับศูนย์ นะครับ นี่ครับ สองจุดห้า ตันครับหลังจากเมื่อกี้เพิ่งลงเกี่ยวไปใน อัน อ่า สัก ปล่อยข้าวด้วยแล้วก็วิ่งเขา เต็มอุ้ม สองจุดห้า ตัน นะครับก็ประมาณถึงหกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่ครับเจ้าของรถเดินมาเองแล้วนะครับ อยู่กันตรงนี้ครับกับไลฟ์สดรถเกี่ยวข้าวเจ้า จ้าวช้างไวไฟครับวันนี้อยู่กับไวไฟจอมพลังครับของคุณกิตติพลคุณกิตติพลกลับมาจากชลบุรีเหรอครับ
ครับผม
โอเคถึงวันนี้เปลี่ยนใจ ผันตัวเองมาเป็นเถ้าแก่อืมครับ
ไงโอเคเขาแก่แล้วแม่แฟนเนาะ
ครับ
แต่พอดีก็มาเห็นก็เออตอนแรกให้จะยังไงก็ เอารถเกี่ยวดีกว่า
อ่าคันแรกของหมู่บ้านเลย
ครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวยังไม่ครับครับ หมู่บ้านอะไรนะครับ
ประชาภิวัฒน์
ปะชานะครับ
อ่า
มีไวไฟจอมพลังของคุณกิตติพล รับงาน
นาปีนี่มัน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 เยอะแต่ต้องต้องต้องมีจะมีรถคันอื่นเข้ามาอีกแทรก
<laughs> ได้ครับ ครับแต่ก็จะมีรถคันอื่นเข้ามาช่วยงานกันตรงนี้
ช่วยงานกันแต่มีนาแปลงใหญ่อะ
ครับ
จะรวมทีมกันเข้ามา
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรถของตระกูลจ้าวช้างทั้งนั้นเลย เป็นสมาชิกใหม่ครับของครอบครัวจ้าวช้างไวไฟกันวันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ตัว ไวไฟจอมพลังคันนี้ทำงาน
มันก็โอเคนะ
ครับ
เพราะใหม่ๆพอเด็กมันไม่รู้ก็จะเพิ่งเด็กฝึกใหม่อยู่การขึ้นคันนาการอะไรการเบี่ยงอะไรมันก็ไม่มีจังหวะอะไรของเขา
อ่า อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ ตอนนี้ก็คล่องขึ้นเยอะแล้วเนาะ
ก็คือได้เพิ่งกลับมาได้สิบกว่าวันไม่ถึงยี่สิบวัน
ครับ <laughs> ชมนะครับว่ารถเกี่ยวจ้าวช้างไวไฟนะในตระกูลจ้าวช้างไวไฟเนี่ยคล่องคุ้มง่ายไม่จุก แล้วก็เป็นลมๆนะครับ แต่สภาพอย่างนี้เนี่ย มีน้ำครับยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แปลงนาถ้าไม่มีน้ำนี่
เออทำทำ
หวาดเสียวแล้ว <laughs> คันนาครับขึ้นคันนา สบายสบายครับ ชิวๆเนาะแล้วรถเกี่ยวในท้องตลาดครับ คุณพี่กิติพลมีตั้งหลายหลายยี่ห้อเนาะอ่าเราจะไม่พูดถึงชื่อยี่ห้ออื่นนะครับ
เออ
อ่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นของตระกูลเจ้าช้างไวไฟครับ
แล้วแล้วก็ไปดูไลฟ์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ดูพวก มันมีของอะไรเนี่ยไทยศิลป์ไทยอะไรพวกนี้เออผมก็ไปยับยับดูอะไรที่มันพอจะ
อ่ายังอ่ายังไม่พูดยี่ห้ออื่นครับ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  ครับ
เราจะสู้ได้ตอนแรกจะเอาจะ
ครับ ครับ
เอารุ่นเล็กไง
อ่า
เห็นแล้วมันคันเล็กเลยไม่มั่นใจเลย
ครับ อ๋อ
ไปเล่นรุ่น
ก็ดูจาก
กลาง
ออนไลน์โซเชียลมาได้สอบถามคนอื่นไหมครับ
ครับผม ก็สอบถามครับ
สอบถามผู้ใช้งาน
คนที่เอาคนใช้งานมาก่อนครับ
สอบถามพวกที่ใช้เจ้าช้างกันมา
เออเจ้าช้างมา
อ๋อ แล้วเขาบอกว่าไงบ้างครับ
ก็มันก็ดีนะเขาบอกอืมใช้ได้เขาบอก
อืม ครับ ก็เลยตัดสินใจเลย
อ่าพอดีมันรู้จักกันพวกพวกเดียวกัน
ไป อ๋อ ที่เคยมาเกี่ยวกับ
ที่เคยมาเกี่ยวข้าวแล้วก็สอบถามเขา
ก็จะเป็นพวกเจ้าช้างทั้งนั้น
อ่า
อ๋อ โอเค
สอบถามเขาว่าอะไรอะไรมันจะดีกว่ากันจะมันง่าย
ครับ ก็เลยเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ
แล้วตอนนี้อ่าตอนนี้เลย ครับ
คันนี้ไปจองที่ไหนครับ
จองที่พานครับ
ศูนย์ผ่าน
ศูนย์พานครับ
ศูนย์ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับศูนย์ใหม่ครับ
อ๋อโอเค ได้ไปมาแล้วเนาะ
ไปมาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย ศูนย์ใหญ่ไหมพี่
ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs> มั่นใจไหมครับ
ไปก่อน
เห็นศูนย์
โอเคมั่นใจเลยอ่า
บริการขนาดนี้ นะครับ ก็ทางเราก็อย่างที่บอกว่าตั้งใจเปิดมาบริการไม่ได้ว่า เปิดปุ๊บ เปิด เปิดต้นอาทิตย์ปิดปลายสัปดาห์อะไรอย่างงี้นี่ลงทุนเปิดไว้ให้นะครับ
ครับ
บริการกันตรงนั้น ก็ไปตัดสินใจจองตรงนั้นเลย
ครับจัดใจเลย
แล้วก็นัดวันส่งรถอะไรตรงเวลาไหมครับ
ก็ตอนแรกก็จะที่นี่นัดก่อนวันที่สองเมษาแต่เราเลื่อนขึ้นมา
ครับ อ๋อ
ที่สามมีนา
ได้อีก
อ่าได้ได้
อืม ทางบริษัทจัดให้ได้อีก
อ่าครับพอดีมันคิวเขาพอดีครับ
ครับ ครับ เขาก็จัดมาได้ก็มีเกี่ยวเลย
ครับจัดได้ครับ ครับ
โอเค
ครับ
ก็ตอนนี้สักกี่ร้อยไร่แล้วพี่
ตอนนี้ก็ประมาณขึ้นประมาณสามร้อยไร่
สามร้อยกว่าไร่แล้วเนาะ เดือนหนึ่งประมาณนั้น
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
สิบประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบกว่าวัน โอเคครับ กับคนขับใหม่
ครับคนขับใหม่
เท่าแก่ใหม่ <laughs> โอเค มาหนึ่งเกือบเกือบเดือนแล้ว มั่นใจไหมพี่ มั่นใจในการตัดสินใจครั้งนี้ไหม รู้สึก
ก็คงมั่นใจนะ
นะครับ
ถ้าเอามาแล้วก็ต้องมั่นใจ
มั่นใจเนาะลุย
อ่า ลุยแล้ว
อืม อยู่บ้านสบายครับ ได้ดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าเราด้วยเนาะ
อ่า ตอนแรกก็มีกรีดยางอย่างเดียวแล้วก็ว่าโอ้
อืม
ยางเราก็จะทำแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก
ครับ
อยู่แบบพอเพียงแล้วก็แต่มันมาทำแล้ว
ครับ
ดูแล้วน่าจะดีขึ้นมาเลยตัดสินใจเลย
ครับผม
มันดูหนึ่งปีดูลาดเลาดูอะไร
ก็ ครับ แล้วเห็นว่าพื้นที่นาปีเมื่อกี้คุยกับคุณพี่ฉลาดบอก
อ่า
แถวนี้นี่เยอะมาก
เยอะมากแต่ไม่มีคือไม่มีรถ
ครับ ยังไม่มีรถเอานะครับ ก็ต้องลุยกันเต็มที่แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผม
ต้องลุยกันเต็มที่
ครับ เดี๋ยวก็ดูดูกันไปก่อนนะว่ามั่นใจได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าถ้ามั่นใจขึ้นไปอีกอาจจะมีโครงการอีกไหมครับ
มันต้อง
ต้อง
ต้องต้องดูปีสองปี
ดูปีดูงานเนาะ
อ่าดูปีดูงานดู
ดู ยืนระยะของตัวรถดูความจุกจิก ดูความง่ายความสะดวกของมัน
แต่ก็ยังจะมันก็ไม่แน่บัดข้างหน้าอาจจะมีโครงการเพิ่ม
ครับ ครับ อ่าฮะ
ถ้ามันมีอะไรดีขึ้นมาอ่า
ครับ ครับผมเนาะเพราะว่าแถวเชียงของนี่ก็พื้นนานี่ใช้ได้เลย
เยอะ
เยอะ
เยอะเยอะ
เยอะเลยนะครับ
เอาไม่จนเอาไม่ไหว <chuckles>
<laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็พี่กิตติพลก็ตัดสินใจครับ ตัดสินใจเป็นเจ้าของรถเกี่ยวในตระกูลเจ้าช้างไวไฟครับ ไวไฟจอมพลัง X-Series แล้วทำไมถึงตัดสินใจเป็นเครื่องยนต์ Cummins ด้วยครับทำไมเลือกเครื่องใหม่เลย
เพราะมันเขาบอกกันเก่าเนี่ยมันการประกันการอะไรมันจุกจิกจู้จี้เผื่อ
อ่า ใช่
เราไปแล้วก็ใช้งานแค่ไม่ถึงปีอะไร
อ่า
ห้าหกเดือนอาจจะมี
อ่า
ปัญหา
อ่า
เลยว่าเอาของใหม่ดีกว่าสบายใจดีกว่าเขาว่าอย่างนั้น
เนาะ ไหนๆออกป้ายแดงแล้วแดงทั้งคันเลยนะ
อ่า ครับ
นะครับใส่เครื่องยนต์ใหม่กันไปตรงนี้ครับสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ Cummins นะครับ X Series
ครับคำนี้นะไอ้ซี
นะครับไวไฟจอมพลัง ดูเผินๆนี่ถ้าไม่บอกนึกว่าเจ้าช้างบอกกันตรงๆ เหมือนเขาทำงานวิ่งได้ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับนะครับ
อ่า
ตรงนี้
แต่มันจะต่างกันพวกเครื่องนวดไก่
อ่าอ่าขนาดลูกนวดนะครับ
นวด นวดไก่ตัวหน้าตัวหลังมันจะต่างกันหน่อย
ก็ ครับ ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับการลงทุนกันตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าพอใจแล้ว
ครับเข้าใจนาปังนี่ได้ประมาณสักสี่ห้าร้อยก็
ครับผม สบายแล้วยิ้มยิ้มแล้วนะนะครับ
สบายแล้ว
วันหนึ่งทำงานสูงสุดได้กี่ไร่ที่เคยรับมา
วันหนึ่งสามสิบห้าที่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยวันละสามสิบห้าถ้ามีมีฝนทำ
ครับ สามสิบห้าไร่
ครับ
สามสิบห้าไร่นี่มันก็ระดับเจ้าช้างแล้วพี่ <laughs> เยอะแล้วครับสามสิบห้าไร่เนาะแต่บางทีนาปังมันไม่
สาม อืมมัน
นาไม่ค่อยเยอะเนาะต้องย้าย
เยอะมันจะไม่ติดกันต้องย้ายนะห้าไร่สองไร่สามไร่
ต้องย้าย อืม แต่รวมๆแล้วสามสิบห้าไร่วันหนึ่งนี่สูงสุด
อ่าวันนั้นก็สูงสุด
แต่เดี๋ยวเจอกันนาปีแน่นอน
ครับ
<laughs> นะครับ ชาวใกล้ชาวนานะครับ ที่อยู่ในเขตตรงนี้นะครับอำเภอเชียงของนะนะครับ สนใจก็ติดต่อคุณพี่กิตติพลมาได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็มีรถบริการกันอยู่นะครับ รถใหม่จากค่ายเจ้าช้างไวไฟครับ ไวไฟจอมพลังเกี่ยวคล่องเกี่ยวง่ายเกี่ยวสะดวกร่วงหล่นเสียหายน้อย ชาวไร่ชาวนาเห็นข้าวแล้วเป็นไงครับพี่
ก็โอเคนะแต่มันต้องดู
โอเค
balance กับตรงที่อะไรก็ต้องมาตั้งใหม่วันนั้นก็ให้ช่างมาดูมาอะไร
ครับ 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 อ๋อ
ช่างเขาแนะนำต้องอย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อ ช่างจากศูนย์
จากศูนย์มาโดยตรง
มา แนะนำให้
ครับ
การตั้งรอบตั้งอะไร
ใหม่ๆแล้วก็ตั้งเกะกะเออไม่แบบ
อ่า
ติดขัดหน่อย
ครับ
เอาตั้งอย่างนั้นไปหน่อยตั้งนี้ไปหน่อยเริ่มไม่มั่นใจทีเข้ามาอีกค่อยๆโอเคละ
อ่าอ่า ตอน อ่า ตอนนี้โอเคแล้ว ครับผม นี่ครับก็คือ อย่างที่ผมตอกย้ำกันบ่อยๆนะครับสำหรับตระกูลเจ้าช้างไวไฟนะครับอันนี้ confirm จากปากคนใช้เองนะครับคุณพี่กิตติพลเราไม่ได้คุยไม่ได้นัดมาก่อนยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะ
ครับผม
อันนี้ก็แกพูดตรงๆนะครับบอกว่าช่างก็มาดูแลปรับแต่งให้ จน มั่นใจ นะครับไม่ได้ทิ้งขว้าง นะครับ
คนขับก็ใหม่
คน
รถก็ใหม่อะไรก็ใหม่หมด
ใหม่หมดครับ
ครับ
ใหม่หมดครับวันนี้ทำงาน
มาศึกษาเอาเองมาดูอะไรเอง
ครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับครับสู่ครอบครัวเจ้าช้างไวไฟนะครับ คุณเทพพัฒน์ครับสวยจริงๆครับอ่าขอบคุณนะครับ รถก็สวยวิวก็สวยนะครับเชียงของเนี่ย นะครับภูเขา ท้องนานะครับเมฆหมอก งดงามจริงครับวันนี้อากาศดีฟ้าเปิดเป็นใจให้เราได้ไลฟ์สดด้วย <laughs> ทีแรกเสียวฝนอยู่เหมือนกันเมื่อคืนนอนลุ้นฝนอยู่ นะครับ ติดตามกันอยู่ตรงนี้ครับตัวกับแฟนเพจรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟครับพรุ่งนี้ผมไก่ต้งจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันอยู่ตรงนี้นะครับแบตเหลือเท่าไหร่ละ สี่สิบห้า โอเคครับเดี๋ยวเฉลยแล้วกันนะครับเฉลยแล้วกันสำหรับไลฟ์สดนี้ก็ เกือบสามสิบนาทีนะครับได้ไปแล้วหนึ่งอุ้มนะครับนี่ก็ คำนวณเวลาคร่าวๆนะครับก็ อุ้มหนึ่งสองตันครึ่งแล้วก็เข้า ไล่ไล่ละเกวียนไล่ละตันได้ไหมเนี่ยน่า
เกือบน่าจะถึง
น่าจะตีว่าได้สักสอง สองไร่ต่ออุ้มละกันนะครับก็ยี่สิบนาทีสองไร่สี่สิบนาทีสี่ไร่ หกสิบนาที หกไร่อ่าแต่อันนี้ทดเวลาเอาว่าคุณต้องวิ่งมาหารถลากข้าวปล่อยข้าวด้วยเอาสักห้าไร่ต่อชั่วโมงเนาะลอง ใครที่ดูอยู่ก็ลองคำนวณความคุ้มค่ากันดูนะครับกับรถเกี่ยวตระกูลเจ้าช้างไวไฟครับวันนี้พามาดูไวไฟจอมพลังของคุณพี่กิตติพลนะครับที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเจ้าช้างไวไฟครับเฉลยก่อนเฉลยเกมก่อนนะครับผมเจอเจ้าช้างไวไฟรถเกี่ยวในตระกูลเจ้าช้างไวไฟทั้งหมดเก้าคันครับ ในระยะทางจากอำเภอพานนะมาถึงตรงเนี้ย นะครับตรงรถของคุณพี่กิติพลแต่ถ้านับรถของคุณพี่ด้วยเนี่ยสิบ <laughs> แต่ว่าเอาเฉพาะที่ผมเจอนะก่อนระหว่างทางนะครับที่เขากำลังวิ่งกำลังจะลงแปลงเนี่ยแต่ก็อยู่ที่มองเห็นนะกับถนนสายเอเชียถนนสายหลักเนี่ย เก้าคันนะครับจะมาเชียงของจากพานเนี่ย นะครับก็ใคร สนใจเป็นเจ้าของรถเกี่ยวรถข้าวก็รีบตัดสินใจกันตรงนี้นะครับ เนาะเดี๋ยวแอดมินตรวจสอบดูผู้โชคดีนะครับทายถูกนะครับเก้าคันนะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับวันนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยกันไว้ตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับติดตามการพรุ่งนี้ผมจะพาไปที่ไหนรถรุ่นอะไรติดตามกันครับเวลาประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ